ยาวแบบเนี้ย
มันจะสั้นแล้วใบมันก็จะเหลือง
เหรอ
ค่ะ
เหลืองยังไงพี่
มันเหลืองแล้วมันก็ร่วงเหลืองแบบมันจะตายอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆเชื้อราอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืองแบบนี้มีไหมพี่ลองหยิบมาดูดิ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ย มันเหลืองแบบเนี้ย
เนี่ยพี่น้อง เหรอ
เหลือง เหลืองแล้วมามันไม่ค่อยงามอ่ะแล้วมาเจอ
มันจะโตหรือไม่โตก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมพี่
เนี่ย ใช่ค่ะมาใช้น้ำหมักแล้วมันดีขึ้นมันเห็นแตกใบอ่อนยาว
<laughs> ครับ
สวยค่ะ
นี่พี่น้องดูนะครับ สวัสดีครับประยุทธ์พาจ้วดครับมื้อนี้จดอยู่ที่ตำบลโป่งครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ พาพี่น้องมาเบิงมาติดตาม นะครับสวนเกษตรผสมผสานผู้ที่ใส่ สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่และก็น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมมาใส่ในสวนในแปลงครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงและงดงามขนาดใด ก่อนอื่นไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับพี่อนงค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับพี่ชื่ออะไรเนาะ
ชื่ออนงสุขสวัสดิ์ค่ะ
ครับผมเจ้าของแปลงเจ้าของสวนเนาะ
ค่ะ
สวนนี้เป็นของพี่เองใช่ไหมครับ
เป็นของน้าสาวค่ะน้าสาวอยู่ต่างประเทศ
อ๋อน้าสาวอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
แต่พี่เป็นผู้ดูแลแทนน้าสาว
ใช่ค่ะ
อ๋อสวนนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
3 ไร่กว่าค่ะ
3 ไร่ฝ่าแล้วทำเกษตรแบบไหนครับผม
ผสมผสานกันค่ะ
มีอะไรบ้างพี่
มี มะม่วงมีทุเรียนมี ขนุน
ครับ
มีกล้วยปลูกผสมผสานกันหลายๆอย่างค่ะ
ครับส่วนที่ได้หมากได้ผลแล้วนี่ที่มองเห็นก็จะเป็นกล้วยเนาะ
กล้วยค่ะ
มะม่วงได้ผลหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะแล้วขนุนนี่เห็นอีกก็เยอะเหมือนกัน
ขนุนนี่มีลูกค่ะ
ครับผมแต่สิ่งที่เรามีความคาดหวังไว้ก็คืออยู่ข้างหลังพี่นี่เนาะ
ได้ เนี่ย ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนนี่คือตั้งใจว่างั้นเถอะ
ค่ะตั้งใจ <laughs> อยากจะให้มีลูกอะค่ะ
เออ ครับเอาพี่อนงค์บอกหน่อยว่าไปรู้จักสารปรับปรุงดินแล้วก็น้ำหมัก จุลินทรีย์หมักแร่ของอาจารย์พจน์ได้อย่างไรครับพี่
น้าสาวเขาอยู่ต่างประเทศเขาดูคลิปค่ะ แล้วเขาก็โทรมาบอกให้
ครับ
โทรไปซื้อกับ พี่บ่าวยุทธค่ะ
ครับอ๋อดูคลิปบ่าวยุทธเหรอ
ดูคลิปพี่บ่าวยุทธ
ครับ
แล้วเขาก็ส่งเบอร์โทรส่งคลิปมาให้ดูค่ะ
ครับ
ค่ะให้แล้วเขาให้ติดต่อไปหาพี่บ่าวยุทธ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม อันนั้นคือน้าที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เป็นผู้ชมสื่อ
ค่ะ
ครับส่วนพี่อนงค์ก็คือยังมีงานประจำอยู่ทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ดูแลสวนนี่ก็คือเป็นน้าชายอีกครั้งหนึ่ง
เป็นน้าชาย
ก็มีงานประจำทำเหมือนกัน
ค่ะ ทำงานประจำค่ะทำโรงงาน
ครับย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะใส่สารปรับปรุงดินแล้วก็น้ำหมัก เนี่ย ก่อนตอนนั้นน่ะ สวนของเราหรือว่าไม้ผลของเรามันเป็นยังไงครับพี่
มันเหลืองมันดูแล้วมันไม่ค่อยได้ผลมันดูว่ามันเหมือนจะตายอ่ะ
ครับ
พอดีน้าสาวเขาดูคลิปของบ่าวยุทธเขาก็เลยส่งคลิปมาให้ดูส่งเบอร์โทรมาให้ดูแล้วก็โทรติดต่อไปซื้อดินอะไรอ่ะหนูก็พูดไม่ถูก
ครับ สารปรับปรุงดินเนาะ
สารปรับปรุงดิน
ครับ
น่ะเอาไปซื้อมา2 ตันเอามาใส่ดู
ครับ
แล้วมันได้ผลเห็นได้ดี มันแตกใบอ่อนดี
ครับอ้าว
งาม
ต้นนี้อยู่ด้านหลังพี่นี่เลย แต่ก่อนนะก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้พี่อนงก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นยังไงก่อนที่ใบมันจะยาวๆแบบเนี้ย
มันจะสั้นแล้วใบมันก็จะเหลือง
เหรอเหลืองยังไงพี่
ค่ะ มันเหลืองแล้วมันก็ร่วงเหลืองแบบมันจะตายอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆเชื้อราอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืองแบบนี้มีไหมพี่ลองหยิบมาดูดิ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ย มันเหลืองแบบเนี้ย
เนี่ยพี่น้อง เหรอ
เหลือง
โอ
เหลืองแล้วมันไม่ค่อยงามอ่ะแล้วมาเจอ
้ มันจะโตหรือไม่โตก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมพี่
เนี่ย ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างต้นนี้เนี่ยที่พี่เข้าสวนมาเนี่ยมันเป็นยังไงตอนที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดินหรือใช้น้ำหมักไง
เนี่ยต้นมันไอใบมันเหลืองมันสั้นอะค่ะ แล้วมาพอมาใช้น้ำหมัก มาใช้น้ำหมักอะแล้วมันดีขึ้นมันเห็นแตกใบอ่อนยาว
<laughs> ครับ
สวยค่ะ
นี่พี่น้องดูนะครับ ตอนนั้นเราเห็นเนี่ยตอนที่ใหม่ๆเลยใบเหลืองๆในพี่อนง แก้ไขยังไงพี่
ก็ มาใช้ น้ำหมักฉีดค่ะ
ก่อนที่จะรู้จักน้ำหมักก็ใช้ปุ๋ยใช่ไหม
ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยเมือง
ปุ๋ยเคมีมั่งปุ๋ยอะไรก็ใช้แบบว่าตามภาษาเพราะว่า ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ครับ อ๋อก็เรียนผิดเรียนถูกไป
อืมใช่ค่ะพี่
ความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนมีไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูต้นหน่อยว่าเป็นยังไงป่ะพี่อนง นี่หลังจากที่ใช้แล้วนะพี่น้องดูหลังจากที่ใช้แล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่ใช้
นี่
งานอ่ะพี่ดี
อันนี้ต้นนี้กี่ปีเนี่ยพี่
เข้า2 ปีกว่าแล้วค่ะ
อุ้ยเข้า2 ปีกว่าแล้ว
ใช่
โอ้พี่น้องดูโคนนะนี่บ่าวยุทธจะเปิดให้ดู นี่ครับ พี่อนงดูต้นนี้ยังมีความชื้นอยู่นะ นี่รอบๆบริเวณรอบต้นนี้จะไม่มี จะมองไม่มีเชื้อรานะครับพี่น้อง แล้วก็ดูต้นนี้จะเป็นฝ้าเขียวเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูบริเวณพื้นเนี่ยพี่น้องดูดินนี่ครับดินจะมีความชื้นเดี๋ยวผมจะ ให้ดูมีรากไหม
เนี่ยหนูใส่
นี่พี่น้องดู อ๋อ
ดินที่หนูซื้อของ
ตอนนั้นที่พี่ไปเอามาพอน้าบอกว่าให้ไปเอาสารปรับปรุงดินเห็นโทรหาบ่าวยุทธเนาะไปเอามาก่อนตันนึง
ค่ะ ไปเอามาก่อนตันหนึ่ง
แต่ยังไม่ได้ใช้น้ำหมักเนาะ
ยังไม่ได้ใช้น้ำหมักใส่
นี่ใช้เฉพาะดินพี่น้อง
ใช้เฉพาะดินค่ะ
ครับอันนี้ใช้มากี่เดือนแล้วนะพี่ ที่พี่เอามา
ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
พี่น้องในต้น2 ปีกว่านะครับจะ3 ปี แต่ดูการใช้สารปรับปรุงดินนี่ ไปรับมาตอนแรกคือ1 ตัน นะครับ แต่ตอนนี้ ใช้น้ำหมัก พี่ใช้น้ำหมักอะไรสูตรไหนนะฉีดอ่ะ
สูตร1กับสูตร3ค่ะ
สูตร 1กับสูตร 3 แปลมาอย่างละ1 ลิตร
อย่างละ1 ลิตรค่ะ
2 แกลลอนนะครับพี่น้อง
2ค่ะ
วันนี้พี่อนงก็สั่งเพิ่ม เอาน้ำหมักมาเพิ่มบ่าวยุทธเอามาส่งให้
เยอะ
ก็5 ลิตร
ค่ะ5 ลิตรกับ สูตร1กับสูตร2อย่างละ 5 ลิตร
สูตร 1สูตร 1กับสูตร 2อย่างละ5 ลิตรเพราะว่าจะทำดอกแล้วครับพี่น้อง ดูพี่อนงดูใบเขาดิใบสวยใบงามมากเลย นะดินก็ สมบูรณ์ ดินก็สมบูรณ์ต้นก็แข็งแรงอันนี้สองปีกว่า
ค่ะ2 ปีกว่า
ครับ พี่น้องดูยอดโอ้ยอดแตกดีพี่อนง
งามสวยค่ะ
ยอดงามแตกดีทุกต้นเลย นะเดี๋ยว เราจะพาไปดูว่าทุกต้นจะมีความแตกต่างยังไงปะพี่พาไปดู
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีต้นไหนที่พี่บอกว่าไม่ได้เข้าสวนมาจะตายแหละไม่ตายแหละอยู่ตรงไหน
ต้น ข้างในค่ะพี่
ข้างในใช่ไหมเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนพี่อนง พี่อนงนี่สวนของพี่นี่ปลูกผสมผสานนะครับพี่น้องมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ดังดูต้นนี้อันนี้กี่ปีนะพี่ต้นนี้
ต้นนี้ก็ได้2 ปีแล้วค่ะ
ได้2 ปีพี่น้องดูความเติบโตดูความแข็งแรงของใบเขา พี่น้องดูใบยาวมากพี่น้องมาดูใบมา โอ้พี่น้องมึง พี่น้องดูข้างล่างเขาใบเขาไม่มีรอยหยักรอยคลื่นเนาะ
ไม่มี ค่ะ
แมลงอะไรเชื้อราบ่าวยุทธก็ไปขอดูก็ไม่มีพี่น้องแต่ สังเกต ยอดมันยาวมากเลยใบยาวเป็นคืบเนาะ นี่ต้นนี้
ใบยาว
ไปพี่ไปดูต่อเห็นพี่บอกว่ามีอยู่หนึ่งต้นที่พี่บอกว่า
เนี่ย
เสี่ยงเลยจะตายก็ตาย
ใช่เลยพี่ <laughs>
จะตายก็ตาย จะตายก็คือซ่อมใหม่ว่างั้นเถอะ นะ
เพราะมันเหลืองมันอะไรพอมาใส่ ดิน
ว่าดูซิว่ามันเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยพี่น้อง อันนี้ใบแก่ที่พี่เขาก็ฉีดพ่นเหมือนกัน
เนี่ยพี่ที่แรกต้นมันก็ดูต้นมันแลจะตาย
อ๋อต้นนี้เหรอ
ค่ะ ต้นเนี้ยมันเหลืองมากแลทีแรกแลจะตาย
โอ้โห
มันเป็นใบเหลือง แบบคิดว่าไม่รอดแล้วอะค่ะ
คิดว่าไม่รอดแล้ว พี่นงเอาพอไม่รอดพี่นงมาดูดินี่อ่ะจับดูให้พี่น้องดู นี่ไม่รอดแต่ดูความแข็งแรงของใบเขา
เนี่ย เนี่ย สวยงาม
สวยงามนะพี่เนาะ
ค่ะ ทีแรกมันเหลืองไปหมดเลยพี่
เหลืองเหลืองขนาดไหนพี่ใบเอาดู
เนี่ย โอ้ยพี่เนี่ยเหลืองแบบเนี้ยแบบคิดว่ามันไม่รอดแล้วน่ะ
ไหน
เดี๋ยวเหลืองแล้วใบมันเล็ก เหมือนมันเป็นเชื้อรา
คือไม่ใช่ใบเหลืองเพราะว่าใบเขาแก่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
แต่เหลืองแบบเหลืองเพราะว่าเขาขา
เหมือนเหลืองแบบว่าคล้ายๆขาดอาหารเหมือนจะตายอย่างเงี้ยพี่
ดอาหาร อ๋อ ตอนนั้นรู้ไหมว่าใบเหลืองแบบนี้เขาขาดอาหารหรือว่าเขาเป็นอะไรรู้ไหมพี่
ไม่ค่อยรู้ว่าเพราะหรอกพี่
เห็นใบเหลืองแบบนี้ก็คือ
ก็ ใบเหลืองก็คิดว่า
ก็ปุ๋ยเมืองลงเลย
ใช่พี่คิดว่าแบบโอ้มันจะรอดไหม เนาะ
อันนี้บ่าวยุทธพาพี่น้องมาดูนี่นะครับพี่น้องก็คือดู
เนาะ พอเห็นต้นงามแบบนี้สวยชื่นใจ
ดูตามความเป็นจริงแต่พี่อนงบอกว่าต้นนี้ จะตายก็คือซ่อม
ซ่อม
จะตายก็ซ่อมนะเอามาดูดินกันมาดูดินพี่อนง นี่ อันนี้ร่องรอยเอานี่อ๋อนี่น่าจะเป็น
เนี่ยนะซื้อ
ไอ้ยิบซ้ำนี่
น่ะซื้อ
ขาวๆนี่ที่เอามาใส่อันนี้ใส่กี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่
ใส่สองครั้งค่ะ
ใส่2 ครั้ง อันนี้ ตอนแรกไปเอามา1 ตัน ใส่หมด
ใส่หมดค่ะ
ครั้งที่2ก็ไปเอามาอีก1 ตันตอนนี้พี่ลงใช้ไป2 ตันแล้วครับพี่น้องระยะห่างเท่าไหร่พี่
สอง ก็หนูก็ใส่ไป
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งไหม
เดือนหนึ่ง บางทีก็ไม่ถึงค่ะ
ครับ
ใกล้ๆเดือนแหละค่ะพี่พอใส่แล้วเห็นว่าเวลาฝนตกก็เอามาใส่ใหม่
เพราะว่ามันมีความชื้น
ค่ะ
มันมีความชื้นจุลินทรีย์เขาทำงานได้ดี นะครับก็เอามาใส่เพิ่ม อ๋อใส่ไป2 ครั้งแล้วนะครับพี่น้องต้นนี้กี่ปีแล้วนะพี่
ต้นนี้5 ปีแล้วค่ะพี่เพราะว่าทีแรกว่าปลูกอะ
5 ปี
ปลูกแบบว่ามันตายหมดตายหมดมีต้นเนี้ยรอดแล้วที่ว่ามันเหลืองเว้ยมันจะรอดไม่รอดก็เลยไปเอาเนี่ยแหละนะ
ขนาด 5 ปีไม่ไปไหนมาไหนเลย
อ๋อเนี่ยแล้วหนูเข้ามาพอใส่แล้วเข้ามาดูเออเห็นมันงามดี
โอ้งามจริงๆครับพูดนะพี่น้อง
ก็เลยไปสั่งมาใหม่ไง
พี่นงดูยอดดิเอาพี่นงดูเอา พี่เอาใบมาเทียบฝ่ามือพี่ดิความยาวมันเท่าไหร่นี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 ่อ่ะนี่เอา
ยาว
อันนี้พี่น้องดู ไหน
ยาวมาก ทีแรกอะ
นี่หงายแงนแงนหงายมามือพี่ขึ้น
ใบ ทีแรกใบมันสั้นๆพี่
เหรอ
ใบมันสั้นๆเออหนูว่าใช้แล้วมันดีหนูก็เลยไปสั่งมาใหม่
ใบนี่มันยาวกว่าฝ่ามือพี่เลยนะ
ยาวฝาก
คืบกว่าแล้วนะพี่ดูดิมือ ดูมือพี่อนงครับพี่น้อง แล้วดูท้องเขาเห็นพี่นงเห็นไหม ท้องเขาเนี่ยไม่มีรอยหยัก
สวย
ใบสวยเนาะ นี่นะพี่น้องพิจารณาด้วยกัน นะครับ ในเมื่อ ต้นไม้เขาได้รับจุลินทรีย์มีแร่ธาตุมีสารอาหารทั้ง16ธาตุแล้วก็15พอดอพี่อนงใช้ทั้งทางดินแล้วก็
ทางดินแล้วก็ทำทางใบ
ทางใบด้วย มันก็ส่งผลแบบนี้เนาะ
ฉีดด้วย
โอ้ตอนนี้คิดเห็นแล้วต้นนี้ที่ว่าจะตายแหละไม่ตายแหละเป็นยังไงทีนี้
เห็นมันงามแล้วก็ดีใจพี่
ดีใจเนาะผมก็ดีใจได้พี่ มีต้นไหนอีกไหมพี่ที่ ไปดูต้นเล็กๆป่ะ
นะเนี่ยต้นเล็กๆอัน
ไปดูต้นเล็กๆให้พี่น้องดู เดี๋ยวจะดูว่ามีต้นเล็กต้นใหญ่ด้วย
นี้ตายแล้วหนูก็ซื้อมาซ่อม
ไหนพี่
เนี่ยต้นเนี้ยพี่ ต้นเนี้ยต้นเล็กตายแล้วก็ซื้อมาซ่อม
ตายแล้วซื้อมาซ่อม มันเป็นยังไงบอกพี่น้องหน่อยสิ
เนี่ยทีแรกมันก็ใบเล็กมันก็แบบว่า
โอ้โห
มันก็แบบไม่ถ้าหนูไม่ซื้อดินของพี่เบา
บ่าวยุทธ
ยุทธมานะ
ครับ
เออหนูเอามาใส่เออมันดีขึ้นหนูก็เลยไปซื้อมาอีกเนี่ย เห็นต้นเห็นใบมันงามมันสวยดี
ป้าพี่น้องเอามือช้อนขึ้นมาหน่อยพี่ช้อนใบมันอ่ะ
เนี่ย เนี่ยพี่
พี่น้องดู ดูความต่างครับ อันนี้คือใบที่เนี่ยพี่น้องสังเกตนะที่เหมือนที่อาจารย์พจน์ท่านได้พูดนะพี่อนง
สวย
ก็คือเขาจะไม่ได้แทงยอดอย่างพร่ำเพรื่อ คือถ้าเกิดเป็นต้นที่เขาต้องการขาดอาหารเวลาเขาได้อาหารปุ๊บเขาจะแทงยอดออกมาเขาได้กินอาหารปุ๊บเขาจะแทงยอดออกมา มันมีหลาย ๆ แปลงที่อาจารย์ไปเยี่ยม ที่ผมได้ดูกับอาจารย์นะ แต่นี่เนี่ยเห็นไหมพี่น้องดูยอด นี่ เขารอนะพี่อนงเห็นไหมนี่
เนี่ยพี่ต้นเนี้ยปีฝ่าเอ้ยไม่ถึงปีไม่ถึงปีเพราะว่า
ไม่ถึงปีใช่ไหม
มันตายเนี่ยมันตายไป
รอบหนึ่งแล้ว
รอบนึงแล้วแล้วหนูก็ไปซื้อต้นมาซ่อมใหม่
อ๋อ
ซ่อมใหม่นี่ว่าตอนหนูเอามาซ่อมมาดูมันก็กลัวมันจะไม่รอดอะไรอย่างนี้ก็เลยไปลองไหนๆซื้อดินมาแล้วก็ลองใส่ แล้วก็ซื้อน้ำหมักมาลองฉีดเอองามสวย
เนาะ
ก็เลย
อันนี้นี่ใส่กี่ครั้งพี่
เนี่ยหนูก็ใส่สองครั้ง
สองครั้ง อันนี้รู้ไหมว่าใส่ต้นประมาณนี้ยังไม่ถึงปีนี่ใส่กี่กิโล
ค่ะ หนูใส่ไปประมาณครึ่งกระสอบปุ๋ยอะค่ะ
ต้นเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
ป้าโท
เออหนูใส่ต้นก็เห็นในนี่ก็เลยลองใส่ดูอ่ะ
กลัวมันไม่งาม
ต้นละครึ่งกระสอบปุ๋ยใช่กลัวไม่งามเออพอเห็นผลแล้วก็โอ้ ดีใจงาม
ทีนี้อาจารย์บอกอย่างนี้ วิธีใส่อ่ะ ใส่น้อยๆ
กัน
แต่ให้ใส่บ่อยๆ ก็เหมือนกับอาจารย์บอกว่าเวลา เราหิวข้าวให้เรากิน4-5 จานไหวไหม
<laughs> ก็แบบฟาร์มแบบว่าเออลองดูเลยใส่ทีเดียวครึ่งลูก
แต่ทีนี้ดูความสมบูรณ์พี่น้องไงข้างล่างในเนี่ยเป็นใบแก่นะ
ค่ะเนี่ยใบแก่
ใบแก่ของเขาในใบแก่ของเขาเนี่ย พอใบแก่ถ้าเกิดเขาไม่มีสารอาหารปุ๊บเขาจะไม่แทงใบอ่อน
เนี่ยทีแรกอะไอตอนไม่ใส่ดินของ
ไหน
พี่น่ะมันใบมันจะเป็นแบบเนี้ยมันใบมันจะไม่ค่อยสวยเนี่ย
ไหนไหนไหน
ใบมันจะไม่ค่อยสวยมันจะเป็นแบบเนี้ยเล็กๆโอ้พอมาใส่
อ๋อ นี่ใบเก่านะพี่น้อง
ดินของพี่แล้วมาฉีดปุ๋ยหมักด้วยโอ้โหเห็นผลแล้ว
พี่ไม่ได้อวยนะ
จริงๆไม่ได้อวยเพราะว่าหนูนานๆเข้ามาทีนึงหนูเห็น เดือนสองเดือนหนูเข้ามาทีโอ้โหหนูเห็นแล้วมันงามหนูก็
ครับ
ดีใจ
นี่พี่น้องก็เอาภาพความเป็นจริงมาเล่าสู่พี่น้องฟังพี่อนงก็เล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้แหละ เนี่ยพอเขาได้สารอาหารปุ๊บเขาก็รอแทงยอดในพี่อนง จากใบที่เขาแทงออกมาแล้วเนี่ยใบสวยใบงามเรียวยาว นะครับดูแล้วแข็งแรงเนาะ นี่แล้วก็เขาก็จะสลัดใบเก่านะพี่ นี่เห็นไหมที่เขาสลัดออกมานี่ ทิ้งแล้วก็จะแตกใบใหม่แล้วใบใหม่ของเขาแข็งแรงเขาก็จะสร้างยอดออกมาอีกไปดูอีกป่ะ
แข็งแรง
อันนี้ต้นยังไม่ถึงปีนะครับพี่น้อง สวนตรงนี้นี่พี่อนง เห็นพ่นยาแห้งๆนี่ก็คือพ่นยาควบคุมหญ้าเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนี่ปกติก็คือไม่ค่อยได้พ่นหรือว่าพ่นประจำ
ไม่ ไม่เคยพ่นเลยเนี่ยมันเพิ่งจะมาพ่นครั้งแรกอ่ะ
เพิ่งจะมาพ่นเนาะ
น้าตัดหญ้าไม่ไหวก็เลยฉีด
อาจารย์บอกว่าให้พ่นได้นะพี่น้องแต่ถูกที่ถูกวันถูกเวลาแล้วก็ถูกต้องนะครับ พ่นแล้วก็ขอให้มีจุลินทรีย์เข้าไป ย่อยสลายสารตกค้าง
อืมค่ะ
นะครับ จะได้ไม่ต้องตกค้าง แต่ว่าถ้าจะให้ดีพี่น้องก็ควรเลือกที่จะตัดเอาแล้วกัน เพราะว่าในการพ่นบางครั้งเราไม่รู้ว่ารากของทุเรียน หรือว่ารากของไม้ผลของเราไปตรงไหนเนาะพี่เนาะ
นะคะ
อันนี้ก็เนี่ยเริ่มจะแทงยอดแล้วนี่
เนี่ย
นี่พี่น้องดู นี่เริ่มจะแทงยอดแล้ว นะครับ แต่ทีนี้พี่นงมันแทงไม่พร้อมกันเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าค่า pH ของดิน ค่าความเป็นกรดเป็นด่างดินของเราเนี่ยมันเป็นยังไง บางหลุมบางต้น ดินดีเขาก็ตอบรับสนองได้เร็วเนาะ
นะคะ
แต่อย่างเนี้ยคือเราก็ต้องปรับปรุงบ่อยๆ แต่นี่เริ่มแล้วพี่น้องนี่ ให้พี่น้องดูยอดของเขาโอ้พี่น้องนู่นนะ ยอดใหญ่ๆเริ่มมาแล้วคุณพี่น้องด้านบน
เนี่ยมันแตกยอด
พี่รงมีแมลงไหม
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเนาะแต่ก่อนมีไหม
ค่ะ แต่ก่อนมี
ชุมไหมมาชุมเลยเหรอ
ชุ่ม เพราะหนูฉีดยาทุกอาทิตย์อ่ะอาทิตย์เว้นอาทิตย์ว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์
เหรอ แต่ตอนนี้
ตอนนี้หนูว่า3 อาทิตย์ฉีดทีนึง
พี่น้องดูต้นนี้ไปนี่ดูพี่น้องดูต้นนี้ อันนี้ต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ยพี่
ต้นนี้ปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ดูใบเขาสิ ปีกว่านะพี่น้อง โคนก็ไม่ได้ใหญ่นะครับโคนเล็ก
เพราะบางทีต้นไหนตายก็ซื้อมาซ่อม
ๆครับผม นี่ครับ นู่นใบพี่น้อง ต้นนู้นกำลังแทงยอดครับมีหลายๆต้น พาพี่น้องไปดูอีกตรงไหนอีกพี่ เบิ้งไปน้ำกันนะพี่น้องอันนี้ต้นอะไรเนี่ยพี่อันนี้เงาะเนาะ
นี่เงาะ เงาะค่ะ
อันนี้เงาะพี่ใส่ สารปรับปรุงดินใส่ทั่วสวนไหม
ใส่ทั่วค่ะโดย
ใส่ทั้งหมดทุกต้นเลย
จะใส่เงาะใส่ ทุเรียน แต่กล้วยเนี่ยไม่ได้ใส่ค่ะ
นี่ก็กำลังเริ่มแตกนี่พี่น้อง
มะ แล้วมะม่วง
นี่ อย่างใบแก่นี่ยังไม่ได้สลัดมากนะครับเพราะว่าเขาเริ่ม ภาษาทุเรียนบายุทธก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันคือบางครั้งอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกต้องเนาะเขาเรียกว่าเขาอั้นไหมพี่น้อง อั้นคืออาหารพร้อมยอดพร้อมแล้วพอได้จังหวะปุ๊บเขาก็จะแทงพรวดออกมาเลยเนี่ยยอดอ่ะ
อัน ค่ะ
พอแทงมาปุ๊บเขาจะแข็งแรง พอแข็งแรงปุ๊บเขาก็จึงจะสลัดใบเก่าทิ้ง นี่พี่น้อง อันนี้ตามที่น้านัทเล่าให้ฟังหลายๆสวนแล้วก็ตามที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์ด้วยนะพี่น้องบายุทธก็ได้มาเจอของจริงด้วย ไปตรงไหนอีกพี่ ไปดูต้นใหญ่ไหม อันนี้
ตรงนี้โดยมากมันจะมีแต่ ขนุนเงาะค่ะ
ขนุนกับเงาะเนาะ
โดยมากจะมีอยู่ ด้านหน้าหน้าค่ะพี่
อันนี้ปลูกผสมผสานระยะห่างนี่คือเอาตามที่สะดวกเลย
ตามที่สะดวกเลย
อันนี้ฝรั่งครับ
<laughs>
ฝรั่งนี่ก็คือไม่ได้ห่อเลย
ไม่ได้ห่อเลยพี่
เพราะว่ามีพี่อนงกับน้าเขาก็มีงานประจำทำอยู่นะครับ ส่วนกล้วยก็เยอะแยะเลย โอ้นี่กล้วยพี่อนงคืองามแท้น้ำว่าบ่
โอ้ เนี่ย น้าปลูกกล้วยงาม
ปลูกกล้วยงามเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กันปะ
คือ
พาพี่น้องไปเห็นทุกแปลงทุกต้น ที่พี่อนง
พี่
ปลูก
อันนี้ก็สองปีฝ่า
2 ปีฝ่าอ้าวนี่พี่น้องมาดูต้นนี้2 ปีฝ่า สังเกตนะครับ ใบอ่อนยังไม่แตก แต่ว่าเริ่มมียอดนะครับเขาจะอั้นไว้ เขาจะอั้นไว้ แต่สัญญาณมาแล้วพี่อนง สัญญาณที่จะแทงยอดออกมาแล้ว นี่เอาพี่น้องดู
พี่แตก
นี่ อย่างนี้ สัญญาณเริ่มแตกออกมาคือเขาได้รับอาหารพี่อนงเขาเริ่มแตกยอดเนี่ยพี่น้องดู แขนงแตกออกมาเพียบเลย นะครับ ดูลำต้น โคนต้น ดินมีความชื้นพี่น้อง นะครับ จะสังเกตได้ว่าน้าเขาจะไม่พ่นยาควบคุมหญ้าในบริเวณ
โคนต้น
พื้นที่โคนต้นเนาะ
ค่ะ
นะครับ นี่ อันนี้เริ่มแตกมาแล้วครับ นี่พี่น้อง ไปดูไปอีก ตรงไหนอีกพี่
อันนี้ได้7 เดือน
7 เดือน
แล้ว
นะไปดู7 เดือน
ก็ซื้อมาซ่อม
ซื้อมาซ่อมอันนี้7 เดือนนะครับ นี่เริ่มแตกยอดแล้วเหมือนกัน นี่7 เดือน แต่ก่อนเป็นยังไง
ก็มันเนี่ยเป็นแมลงกินดูที่พี่
แมลงกินเป็นรูเป็น
ใช่
แหว่งหมดเนาะ ไปดูฝั่งนู้นไป พาชมสวนช่วงแดดร้อนๆนี่นะพี่น้อง
เนี่ยพี่
โอ้เนี่ยแตกยอดด้านบนพี่อนง
แถวเนี้ย
ด้านบนนะพี่น้อง
อันนี้ก็ เนี่ยพี่2 ปีฝ่าแถวนี้จะ
เหรอ
2 ปีฝ่าเยอะแล้วหนูก็จะถ้าเกิดตายก็จะซื้อมาซ่อมมันก็จะโตไม่เท่ากันไม่ทันกัน
ครับ พูดง่ายๆก็ปลูกไปตามความรู้ที่ตัวเองมี
ตามแบบ ความรู้ที่ตัวเองมี
ไม่ได้ไปอบรมที่ไหนเลย
ไม่ได้ไปอบรมที่ไหนเลยพี่
เออ <laughs> พูดง่ายๆก็คือสังเกตแล้วมันงามก็ถือว่าผ่าน
เออใช่พี่เห็นงามกว่าว่าผ่าน
เออก็ดีใจ
ดี
เออแต่ตอนนี้เห็นแล้วเห็นงามเลยพี่น้อง ยิ่งใบนี่นี่แตกออกพี่อนง มาทางนี้ไป
อันนั้นก็2 ปี
พี่น้องเอ้ยนี่ดูใบมันสมบูรณ์นี่ครับเบิ้ง ใบเขียวเงางามพุ่นนะ นี่เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูใต้ท้องใบอีก นะครับ ประยุทธ์เข้าไปสั่นเข้ามาด้านในแล้วก็เขย่าต้นดูแล้ว ภาษาอีสานเอิ่นสั้น <laughs> <laughs> มาเขย่าต้นดูแล้วไม่มีมาลงแมลงตกลงมา ไปพี่ แค่นี้ มีหลายแปลงนะครับในพื้นที่3ไร่เนาะพี่นงเนาะก็ปลูกลดหลั่นกันลงไปก็
อ๋อ
เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยผู้ที่ศึกษาจริงๆก็คือคนที่อยู่เมืองนอก
ค่ะน้าที่อยู่เมืองนอกเขาดูคลิปแล้วก็ส่งมาให้ดู
นี่ อันนี้เห็นภาพชัด
จ้ะ
พี่นงดู งาม เอาความรู้สึก พี่นงเชิญด้านนี้ครับ ความรู้สึกเป็นไงหลังจากที่ได้ใช้สารปรับปรุงดินแล้วก็น้ำหมัก
เออเห็นผลแล้วก็ดีใจด้วย
เห็นผลที่พี่เห็นคือ
เห็นผลว่า ต้นมันงามแต่มันแตกใบอ่อนดี
ครับ
แล้ว มันเขียวมันแลได้ผลก็ งามดีอะค่ะ
เนาะ ดีใจไหมพี่
ดีใจค่ะ
มีความหวังไหม
มีความหวัง
มีความหวังแล้วเนาะ ได้กินแน่ล่ะ
มีความหวัง <laughs>
คือทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือ การทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรก็หวังในเรื่องของหมากและผล
ใช่ค่ะ
บางครั้งในเรื่องเราไม่ได้เจอสารปรับปรุงดินของอาจารย์แล้วเราเจอ อย่างอื่นเราก็แสวงหาเนาะพี่เนาะเราก็แสวงหาเพื่อที่จะนำมาใส่ในสวนในต้นไม้ผลไม้ของเรา
อืม ค่ะ
แต่ก็คือสิ่งที่ดีเราได้เจอ อาจารย์ด้วย
อาจารย์ด้วยแล้วก็ บ่าวยุทธด้วยค่ะ
ครับ บ่าวยุทธก็เป็นผู้ที่นำเสนอข้อมูลของอาจารย์แล้วก็ถ่ายทอด ให้กับพี่น้องได้รับชมแล้วก็ ดูสื่อไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันส่วนอาจารย์ท่านก็ มีทั้งองค์ความรู้ ที่ถ่ายทอดมีทั้ง สารปรับปรุงดินที่อาจารย์ทำเองหมักเองรวมถึงน้ำหมักด้วย แล้วก็มีไว้ให้กับพี่น้องส่วนพี่อนงนี่ก็คือนำมาใช้ ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์ค่ะ
ตอบโจทย์
เดี๋ยวจะซื้อมาใช้เรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วปุ๋ยเมืองถามหน่อยว่าปุ๋ยเมืองมีได้ยังได้ใช้อยู่ไหม
ตอนนี้หนูหยุดใช้แล้วค่ะ
หยุดใช้เลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช้เลยเหรอ
เพราะว่าจะลอง น้ำหมักกับไอ้ดินสารปรับปรุงดินเนี่ยค่ะ
สารปรับปรุงดิน ครับ
ก็จะลองดูก่อน
ครับ
เพราะว่าเริ่มใช้แล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับแต่ทีนี้ของอาจารย์ก็มีวิธีในการ
ค่ะ
ใช้เคมีอาจารย์ยังบอกอยู่ว่าให้ใช้เคมี ควบคู่กับสารปรับปรุงดินเพราะว่าสารปรับปรุงดินมันมีทั้ง16ธาตุแล้วก็15พดซึ่งของกรมพัฒนาที่ดินท่านได้มีการสนับสนุนทั้ง15พดเนี่ยในการนำจุลินทรีย์ มาเสริมไว้ที่สวนเราที่ต้นไม้เรา นะครับต้นไม้จะนำธาตุอาหารหรือสารอาหารไปได้ดีก็ ต่อเมื่อมีจุลินทรีย์เนาะ นะครับ เอาละทีนี้แปลงนี้มีความคาดหวังว่ายังไงพี่อนง เห็นแล้ว
คาดหวัง เห็นแล้วก็ชื่นใจอยากจะ เผื่อจะได้กินผล
เดี๋ยว
ออกลูก <laughs> ไม่มา2
พี่ไม่ได้มาสวนนี่
เดือนแล้วเกือบ2 เดือนแล้ว
2 เดือน
ค่ะ
พอมาเห็นแล้วแตกต่างไหม
พอ แตกต่าง
เจ้าของสวนไม่ได้มาสวน2 เดือนนะพี่น้อง
อ๋อ 2 เดือนแล้วค่ะเนี่ยเพิ่งจะเข้ามา
โอ้ งามเนาะ
ค่ะงาม
เอาฝากอะไรถึงพี่น้องหน่อยเผื่อพี่น้องดูอยู่เขาอยากมาเยี่ยมชมสวนชมแปลงของเรา มาได้ไหม
มาได้ค่ะ
มาติดต่อทางไหนครับ
ติดต่อ
เบอร์โทรมีไหม
เบอร์โทร
ครับ
089 936
ครับ
5266ค่ะ
ครับผมก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมพูดคุยได้
ค่ะ
นะเอาส่วนในเรื่อง ตรงนี้แนะนำพี่น้องหน่อยเผื่อพี่น้องอยากนำไปใช้
ก็
สารปรับปรุงดินเนี่ย
สารปรับปรุงดิน
ครับ
แล้วก็น้ำหมัก สูตร1กับสูตร3ค่ะ
ครับพี่น้องลองเปิดใจดูเนาะ
แล้วพี่น้องเราเปิดใจดู ใช้และเห็นผลค่ะ
ครับ
แต่สวนหนูใช้และหนูเห็นผลหนูก็แบบ
เหมือน
ดีใจค่ะ
ครับก็เลย จะใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะจะใช้อย่างต่อเนื่อง
ครับผมถ้าเกิดยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามพี่อนงได้นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการมาเยี่ยมชมสวนแล้วก็วิธีการใช้นี่ ขนาดเป็น เขาเรียกว่าทำสวนบางเวลา
ทำ <laughs> เป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะ
ยังได้ผลขนาดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียนรู้ทำไปด้วยกันอาจารย์ก็จะให้ในเรื่องของแนวความรู้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อนงนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของสวนพามาเยี่ยมชมนะครับพาพี่น้องมาดูสวนทุเรียนแล้วก็ไม้ผลต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่นงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ